สวัสดีครับผม พอกับพ่อไอคือเก่าครับผม ที่มาบอกครับอันนี้ การให้น้ำเนาะครับเนาะ เขาให้ทางสายยางเด้อครับให้ทางสายยาง ให้ทางสายยาง ไอ้น้ำนี่เปิดเห็นเพิ่นเปิดเนาะพอดีผมจำได้นะประมาณ เพิ่นให้ประมาณสองชั่วโมงหรือสองสองสามชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ครับผม การให้น้ำทางสายยางเนาะครับเนาะ ให้น้ำให้ปุ๋ยปุ๋ยน้ำครับผม คือถ่ายคลิปผมครับทั้งปุ๋ยทั้งอันนั้น ไอ้ รถสเปรย์ยาเนาะครับเนาะ ติดยา กัน เพิ่นก็เปิดใส่มานำสายยางครับผมให้ปุ๋ยผมก็บ่ฮู้กันนายจ้างบ่ได้บอกเนาะครับเนาะ กับสเปรย์ยากันนะสเปรย์ยานี่ เพิ่นสิผสม โอ้ยหลายอย่างครับ บ่ละไว้หัวหน้าเพิ่นว่ามีทั้งยาฆ่าแมลงทั้งยา ยาฆ่ากันเชื้อราครับผม หลายอย่างครับผม ที่ผสมกันผมก็บ่ฮู้กันครับผมบ่ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นครับผมมีแต่เฮ็ดงานนายจ้างเฮ็ดกับหัวหน้าครับผม ก็บ่ฮู้กันเด้อครับเด้อ กันนั้นให้สเปรย์ยาเคย ให้น้ำนี่ประมาณ เห็นมือเว้นมือครับที่ผมสังเกตเบิ่งผมเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะครับเนาะประมาณมือเว้นมือ มือเว้นมือเพราะมันเป็นดินทรายครับผมอยู่นี่ มันซึมง่ายครับผมเป็นดินทรายสเปรย์ยาคือกันครับผมสเปรย์ยานี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งฉีดทีหนึ่งครับผม อาทิตย์หนึ่งฉีดทีหนึ่งนะหัวหน้าคนบอกเนาะครับเนาะนี่ครับ ทั้ง ประมาณนี้ครับผม ปุ๋ยน้ำครับผมเขามาเติม บ่ฮู้ว่าปุ๋ยหยังครับผมนายจ้างบ่ได้บอกนะครับเด้อ นี่ครับ ก็จะปล่อยไปใน ใน เอาครับนะ บ่ฮู้กัน ว่าปุ๋ยหยังครับผมสเปรย์ยาครับผม รถสเปรย์ยาห้าร้อยลิตร ถังห้าร้อยลิตรครับผมนี่ครับสเปรย์ยานี่หัวหัวยาเนี่ยครับ ออกทางข้าง ประมาณนี้ครับผม สเปรย์ยา